ว่าไงนะ
ทำอะไรแล้วพอเช้านี้
ฮะ
ทำอะไร
ทักแบบอีสานนี่
เห็นยัง <laughs>
วันนี้จะทำ กะเพราพอดีได้กะเพราต้นเนี้ย เป็นพันธุ์ผสมนะ มันเป็นสีแดงกับสี กับพันธุ์กะเพราขาว มันผสมมาออกม่วงนิดๆเดี๋ยวจะไปทำชา
ชงชามื้อเช้า
ชงชามื้อเช้า นะครับเดี๋ยวต้องเลือกดอกก่อน เอาดอกสวยๆนี่เอาตรงนี้ นี่คือพันธุ์ผสม เห็นไหมจะออกสีม่วงเราก็จะเอาดอกสวยๆ ไปทำ ผสมกันก็ได้ จะเอาไปชงนะ เนื่องจากว่าดอกของเขาเนี่ย มันมีสรรพคุณพิเศษ นะครับ จะเอาไป กระจายเลือดลม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรช่วย กระตุ้นธาตุไฟ ให้เพิ่มขึ้น คำว่าธาตุไฟเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นได้เนื่องจากต้อง ปกติแล้วถ้าไฟจะลุกต้องมีลมใช่ไหม มันลมต้องช่วยมันตัวนี้จะเป็นตัวกระจายเลือดลมแล้วก็ ไปทำให้ไฟ ย่อยนะเนี่ยพูดภาษา หมออีกแล้ว <laughs> ไฟย่อยในร่างกายเราย่อยๆ พอย่อยๆเสร็จมันก็จะกระจายไป หล่อเลี้ยงร่างกายได้ อันนี้เป็นหลักการนะครับ เดี๋ยวไปทำกัน เอาละครับท่านผู้ชม เรามาดูลักษณะของ ดอกกะเพรานะครับ ที่บอกว่ามีลักษณะพิเศษและมีสรรพคุณพิเศษอย่างไร ที่เราจะต้องมาทำเป็น ชาชงกันวันนี้นะครับ ดูไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะช่อดอกเขาจะเป็นชั้นๆเลยครับ เหมือนฉัตรเลยเขาเรียกว่าช่อแบบ ช่อฉัตรนะครับ แล้วลักษณะดอกของเขาเนี่ย จะมีดอกย่อยอยู่ข้าง ในกลุ่มเนี้ยจะมีอยู่6ดอกข้างละ3ดอกครับ กลีบดอกของเขาจะสีม่วงนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ กะเพราแดงจะแดงทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนั้นจะแรงมากนะครับซึ่งเป็นของโบราณที่บ้านเราใบก็จะเล็กๆเท่านั้นเอง แต่นี่มันจะเป็นกะเพราที่ ออกทางลูกผสมแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าก้านเขาเนี่ยออกสีม่วงๆนะใบก็จะเขียวนะ อันนี้เป็นพันธุ์ผสมแล้วนะครับที่เอาพันธุ์ผสมมาเนี่ยก็ด้วยเหตุว่า เราจะมา ทำเป็นชาชงด้วย น้ำยาที่มาชงเนี่ยจะเป็น สมุนไพร อย่างอื่นด้วยนะครับที่จะมาผสมกัน ด้วยเหตุว่าเราจะให้ กะเพราเนี่ย ช่วย กระจายเลือดลมเนี่ยไปสู่ตำแหน่งอวัยวะที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะ ใช้สำหรับการดูแลปอดเนี่ยเราก็ต้องใช้สมุนไพร ที่จะต้มเป็นน้ำมาชงใบกะเพราเนี่ย จะต้องเป็นสมุนไพรที่รักษาเกี่ยวกับปอดนั่นเองนะครับอันนี้ยกตัวอย่างครับผม เมื่อได้มาแล้วเนี่ยครับเราก็จะมาเด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นช่อดอก ที่ขนาดที่ ไม่แก่มากนะครับจะมีดอกบานอยู่ด้วยอย่างเช่นภาพเมื่อกี้ที่เอามาให้ดูนี่แหละครับ เอาช่อประมาณนี้ครับเราก็จะเอาดอกของเขาที่มีส่วนที่บานและมีกลีบดอกสีม่วงๆติดอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัดเอาเฉพาะดอกที่เราต้องการถ้าเราต้องการเยอะเราก็ ตัดเอาเยอะๆก็ได้ครับแต่นี่เอามาประมาณว่า สักแก้วสองแก้วประมาณนี้ครับก็ตัดเท่าที่เราอยากได้นะครับ ขึ้นกับว่าเลือกเอาเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คงจะไม่ต้องมากเกินไปนะ ครับเดี๋ยวเราเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาไปชงแล้วครับ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ชงชานี่ก็ ชงเหมือนกันล่ะใช่ครับชงเหมือนกัน นี่เราก็จะเอา กะเพราลงไปนะครับเตรียมในแก้วที่เราต้องการ ว่าจะใช้เท่าไหร่แล้วก็เอาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาน้ำที่เราต้มเป็นสมุนไพรอย่างอื่นนะครับ มาเทลงไป ให้ท่วมนะ ปริมาตรพอสมควร แล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับอาจจะต้องหาฝามาปิดหน่อยให้เขา สักระยะหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ คงไม่ต้อง ว่าอย่างอื่นนะครับก็ชิมได้เลยนะครับถ้า อยากอุ่นๆก็ชิมตอนอุ่นๆอยากให้เย็นก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ ข้อสำคัญคือต้องตั้งทิ้งไว้ให้สารของสมุนไพรที่อยู่ในใบกะเพราเนี่ยออกมาแล้วก็ผสมกับน้ำสมุนไพรนี้ที่ในกานี้นะครับ มาด้วยไปเพื่อที่จะให้บอกว่าเป็นสมุนไพรหลายอย่างนั่นเองครับจะเป็นตำรับยาขึ้นมานั่นเองครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ชาพร้อมดื่มนะครับท่านผู้ชม ชงไว้ประมาณสัก กี่นาทีไม่ได้จับเวลาแต่หลายนาทีแล้วก็จนกว่าว่า น้ำ ร้อนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะ อุ่นนะครับได้ที่แล้วก็ นี่เลยครับชง ดื่มนะครับเดี๋ยวมาดูรสชาติจะอธิบายให้ฟัง รสชาติ เอากลิ่นก่อนเลย กลิ่นหอมกะเพรานะครับรสจะปลาปลาหน่อย ปลาปลาซ่าๆที่ลิ้นนะครับ นั้นแล้วถ้าเราใส่มากก็น่าจะ ซ่าที่ลิ้นมากกว่านี้ นี่ก็กะว่าตัวเองต้องการประมาณนี้ รสชาติแบบนี้ ใช้ได้ครับ แต่ว่าเด็กๆอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ถ้าคนโตเนี่ยได้เลยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชม ชาตาหวัง ครับ